คนมื้อเย็นมาแล้วอันนี้โรตี อันเนี้ยคือไก่ทอด ทุกคนรู้ปะไก่ทอดอินเดียยังเผ็ดอ่ะทุกคน <laughs> มีความเครื่องเทศหน่อยๆ ไอซิ วันนี้ผมจะได้กินอะไรบ้าง ทาดาม ไก่ทอดยังเผ็ดอ่ะ แต่ของโปรด แฮปปี้ เบื่อกับการกินยามันเยอะมากเลยอ่ะ แล้วก็นี่อีก ดูยาหลายๆอันก็ใกล้หมดแล้วทุกคน <laughs> เห็นยาแล้วมันท้อแท้รู้ไหมเราต้องแกะออกมาแล้วก็นั่งทำใจประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะกินต่อได้อ่ะ ไม่ไหวอ่ะ วันค่ะทุกคนเหมือนเดิม เหมือนเดิม เบื่อแล้วอยากหายแล้วอ่ะ ห้าวันแล้วอ่ะเหนื่อยอ่ะทุกคน คนเรามา start packing อีกรอบดีกว่า วันนี้คือวันจันทร์ มี อุ๊ย เพิ่งเห็น เนี่ย โอเค ช่างมัน กลับมานี่ก่อน เรา start packing ก่อน วันนี้วันจันทร์เนาะ ก็คือ บินวันเสาร์ ซึ่งไม่รู้จะได้บินหรือเปล่า รอผลตรวจก่อน แล้วก็วันพุธมีสอบ เราอยากแพ็คทุกอย่างให้เสร็จ เคลียร์ออกมาให้เสร็จ เพราะว่า เราจะทำการบ้านหลังจากนี้ แล้วก็อยากมีความรู้สึกชิล เตรียมตัวบินอย่างเดียว ขอร้องขอผลเป็นลบเถอะทุกคน คือแบบว่าอยากกลับไทยมากๆแล้ว เพราะว่าเบื่ออาหารมาก อาหารเหมือนเดิมทุกวันทุกมื้ออะทุกคน แล้วแบบ เบื่อกับการกินยาแบบจะมีภาพประกอบผ่านๆมาจะเห็นว่าเราแต่ละมื้ออะคือทานยาเยอะมาก มันประมาณสี่ห้าหกเม็ดอะ แล้วก็รวมกับยาแก้ไอที่เป็นน้ำอีกอะ แล้วแบบ มันวันที่ห้าแล้วทุกคน ฟีลมันเหนื่อยอะ เหนื่อยแบบฉันต้องมากินยาห้าวันนู่นนี่นั่น คือทุกคนก็จะบอกว่าเราโชคดีมากแล้วที่แบบอาการแค่นี้เป็นแค่นี้ แต่จะมาบ่นเหนื่อยอะไรนี้ ก็คือจะบอกว่าคืออยากบ่นนะนะ โอเคไหม คืออยากบ่นเนาะ โอเค ขอโทษทุกคน รู้สึก โอเค เรามา start packing ดีกว่า คือเราอะ <coughs> ขอโทษค่ะทุกคน ยังไออยู่เลยอะ มีกระเป๋าสองใบ ก็คือใบสีแดง ใบที่เป็นเอามานั่นเอง ใบเอามาเราก็จะเอาไว้นี่ และนี่คือใบใหม่ คือยี่ห้อไอ้เนี่ย ยี่ห้อไปไหนวะ wait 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 oh my god นี่ อันเนี้ย คามิแลนไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหม อันเนี้ยคือเป็นยี่ห้อลูกของ Samsonite กับ American something ขอโทษค่ะทุกคน แป๊บนึง ขอซ่อนนี้ก่อนอึชขอโทษที่มันเห็นนิดหน่อย มองข้ามข้ามไป เนี่ยเป็นยี่ห้อลูกของ Samsonite กับอีกอันนึงคืออเมริกันปะไม่มั่นใจอะแต่แบบว่าก็โอเค วัสดุดีอะไรดี เราซื้อมาตอนมันลดราคา ซื้อมาประมาณใบสองพันกว่าบาทเองมั้ง ใช่ปะใช่ แล้วก็คือมันเป็นไซส์ใหญ่อะไซส์ใหญ่มาก ดูดิ นั่นแหละ เราจะมาเริ่ม packing อีกรอบนึง โอ้ย คือมันเห็นด้านหลังบ่อยมาก เออไม่เป็นไรค่ะ เราจะไปตัดวิดีโอ จะเริ่ม packing อีกรอบนึงนะคะทุกคน ดูยาเซตใหม่กันนะคะทุกคน อาเชอ โอเค อืม ก็คือมีบางตัวเป็นเหมือนเดิมเนาะ โอเค มีบางตัวเป็นยาใหม่ด้วย โอเค อันนี้ก็คือบิลใหม่ ขอโทษค่ะ ส่วนอันนี้คือ บิลเก่า ก็คือ โอเค เหมือนยาจะลดลงไปหนึ่งตัว แต่ไม่รู้เหมือนกัน ทาดาม อันนี้คือทาน เปลี่ยนยาเซตใหม่แล้วนะทุกคน โอเค บาย ยังไออยู่เลยทุกคน เหมือนเดิม ข้างในมีทิชชู่ เดี๋ยววันนี้จะกินโจ๊กคนอร์ดีกว่า กินอาหารแปลกๆบ้าง กล้วยเริ่มสุกแล้ว เอ็ม แอนด์ เอ็ม All Medicine ฮะ
ลองนั่งไล่อาการตัวเองดู น่าจะเป็นมาประมาณ สิบสี่ วันแล้ว ตั้งแต่วันที่สาม จุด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 มาเรื่อยๆ ก็เจ็ด สิบแปดพรุ่งนี้ตรวจโควิดแล้วค่ะทุกคน ขอเป็นลบนะ อยากกลับบ้านวันที่ ยี่สิบสอง
โอเค อันนี้คือ lunch อันนี้คือ dinner นะคะ ยังไม่ทานสักอย่างเลยค่ะ ยังไม่ทัน lunch dinner มาแล้ว โอ้ my god จริงเจ้าหมา โอ้โห เล่นอย่างสนุกสนานชนะเพราะไม่มีคน นี่ อยู่ในช่วงระหว่างฝนตกนะทุกคน เพราะว่า พายุไซโคลนนะคะ นี่ก็คือมหาลัย ตอนนี้ก้อยกำลังไปเดินไปตรวจโควิดที่ main gate ก็คือ gate หนึ่ง gate ที่เรา ออก จากมหาลัยแล้วก็เข้ามหาลัยนั่นเอง ก็คือ วันนี้วันที่ยี่สิบใช่ไหม ใช่ยี่สิบ เอ้ย วันนี้วันที่สิบเก้าค่ะ ตรวจผลจะออกวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเดินทาง ก็ช่วยอวยพรให้ผลเป็นลบด้วยนะ ก็อยากกลับไทยแล้ว เอาจริงไม่เคยอยากกลับไทยมาก่อน จนมาเป็นโควิดแล้วแบบอยู่คนเดียว อาหารเหมือนเดิมทุกมื้อ นั่นแหละ อยากกลับไทยทุกวันเลย และก็แอร์ก็ไม่ทำงานด้วย อืม โอเค ได้ดูอยู่คร่าวๆ
ไปตรวจโควิดแล้วฝนก็ตกอวยพรให้ด้วยนะ ก็เลยใส่ฮู้ดปิดหัวอย่างนี้แทน
ฮ่า ไม่ได้เจอหน้ากันนานใน มุมข้างนอก เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ได้ออกจากห้องนานดีกว่า ใช้คำนี้ โอเค มหาลัยก็เงียบเหงามาก คือ feel ตอนเนี้ยเหมือนมีแค่ก้อยคนเดียวทั้งมหาลัยประมาณเนี้ย แบบฉันไม่เจอใครเลย เนี่ย แต่พูดถึงนะ ถ้ากลับไปก็คิดถึงมหาลัยอยู่ ไม่รู้อะว่า คือมหาลัยก้อยอะ มันเป็นมหาลัยเล็ก แล้วเป็น private มหาลัย ก็คือมหาลัยเอกชนใช่ไหม คือมันก็ค่อนข้างเป็นระบบ Family นิดนึงในตัว นักศึกษาข้างในอาจารย์หรือทุกๆอย่าง ก็คือแบบทุกคนค่อนข้างช่วยกัน และก็ เป็นรักเพื่อนกันมาก ซึ่งจะไม่เหมือนกับมหาลัย อื่นที่ก้อยเคยคุยกับนักศึกษานะ
โอเค อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่ง อันนี้ไม่ได้อวยนะ เด็กที่มาเรียนเป็นเด็กมีตังค์ คราวเนี้ย เขาก็แบบเหมือนมาเรียนเฉยๆ ไม่ค่อยคิดอะไรมาก แต่เด็กบางคนก็จะคิดวางแผนไว้อะไรประมาณนี้ นั่นแหละค่ะทุกคน แต่เห็นเด็กอย่างนี้นะ ซุ่มอ่านหนังสือเด้อ เรียนกันเก่งเด้อ บ้านก็รวยเด้อ โอเค คลิปก็ถ่ายไว้ พูดเลยว่าถ่ายไว้เยอะมาก แต่ยังไม่ตัดต่อยังไม่ลงไม่อะไรทั้งนั้น โอเคค่ะทุกคน อวยพรให้ผลเป็นลบด้วย อยากกลับไทยแล้ว อืม โอ้ยจะบอกว่านี้ชอบมาก ตั้งแต่เป็นโควิดนะ เจ้าหน้าที่จาก state อะค่ะ โทรหาทุกวันเลยว่า อาการเป็นยังไงบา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 ทุกวันเลย แต่เราฟังไม่ออกอะก็คือเขาติดตามผลนะคะ แต่เราฟังไม่ออก เราก็ต้องโทรหาเพื่อน แล้วก็รวมสายให้คุยกัน พอเขาถามปุ๊บบางทีเพื่อนรู้อาการหมดทุกอย่าง เพราะเรารายงานเพื่อนหมดทุกอย่างใช่ไหม เพื่อนก็ตอบให้หมดเลย บางทีเพื่อนก็ถามอีกรอบนึงว่าอะไรยังไง เออสงสารเพื่อนมากเลยอะ แต่เพื่อนก็น่ารักใจดีมาก เพื่อนคือทักคุยทุกวัน กลัวเราเหงา กลัวอะไรนู่นนี่นั่น คือแบบ รู้สึกว่ากลับไปอะต้องไปพัฒนาภาษาอังกฤษตัวเองเยอะมาก แล้วภาษาที่สนใจจะเรียนอีกภาษาก็คือภาษาฮินดี อันนี้จริงจังนะ รู้สึกแบบสนุกกับภาษาภาษาน่าสนใจมาก เพราะแบบว่าเพื่อนอะเวลาคุยภาษาอังกฤษอะมันเริ่มใช้คำ advance ขึ้นทุกวันนะทุกคน แต่เราอะภาษายังอยู่กับที่อะก็คือถ้าถามว่าอยู่กับที่ไหมส่วนตัวคือพัฒนาอยู่ แต่แบบว่าเหมือนภาษาเรายังไม่ advance เท่าเขาอะเขาคือ advance ขึ้นทุกวันทุกวัน เราต้องกลับไปพัฒนาภาษาอังกฤษเราแหละ กลับไปนะก็คือพัฒนาภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกเขียนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยสิ่งที่อยากทำแล้วก็จะฝึกภาษาฮินดีด้วยค่ะทุกคน โอเคกำลังจะถึง main gate และก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองพูดมาขนาดนี้ เป็นคน introvert นะจริงๆแล้วอะ แต่ว่าทุกคนคิดว่าเป็นคน extrovert เอ้ย เมื่อยแขนอะ
อย่างนี้กัน ฝนตกอยู่นะไม่ใช่ไม่ตกโดนหน้า เสื้อนี่เสื้อ เสื้อมอนตาเองค่ะทุกคน ก็เป็นคนชอบใส่ฮูดมาก แต่ที่ไทย ใส่ฮูดได้แค่ตอนอยู่ในบ้านนะคะทุกคน เพราะว่า <laughs> อากาศเนาะ อ๋อ ใส่ได้ที่หน้าหนาว หน้าหนาวก็ใส่ได้แค่ไม่กี่วัน แต่จริงๆก็เป็นคนที่ขี้ร้อนง่ายมาก แล้วก็ขี้หนาวง่ายมากเหมือนกัน โอ้ย พูดมากไปหน่อย <laughs> เริ่มมีเสมหะ <laughs> กลับไทยไปก็จะไปเอ็กซเรย์ปอดเหมือนกันค่ะทุกคน เพราะอยู่นี่ไม่ได้เอ็กซเรย์ออกไปก็เสี่ยงเนาะ ถึงห้องสิ่งที่จะทำล้างเท้า เท้าสกปรกมาก <sighs> ส่วนรองเท้าคู่นี้คงไม่เอากลับไทย น่าจะเอาไว้นี่ โอเค ถึงเมนเกตแล้ว ไม่รู้ว่าจะคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า ไม่รู้ด้วยว่าใครจะตรวจโควิดให้เรา เวท